น่ะ เครื่องบินอะ
สวัสดี ครับผม มีน้าเขาให้มาดูผึ้งครับผม หัวน้ำ
ใช้ได้
สักกลมกว่าๆนะครับผมเลยปล่อยไว้ก่อนครับผม นี่ครับผมเป็น ทำหัวน้ำอยู่ท้ายคอนครับผมปลายกิ่งเล็ก
อันนี้ให้ใครมาตีอะ
นะครับ เลยให้น้าเขาปล่อยไว้ก่อน นะครับผม รอมาตีนะครับ
ตาอยู่ไหนอะ
ให้มันใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับผม
บ้า
เป็นต้นมะขามเปรี้ยวครับ
ก็รอมันอยู่แล้วมันก็
แล้วก็ เมื่อกี้ไป
กลัว
ผิดที่ไปเจออีกลังว่าจะลองเข้าไปขอเขาเขาจะให้ป่ะ
เจอ
อีลังนู้นจะหัวน้ำดีกว่านี่หน่อยนะครับผมแต่อ่านว่าเต็มแผ่นเลยนะครับเป็นผึ้งใหม่นะครับผม
ก็จะ
ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
กอด
ผึ้งรังเมื่อกี้นะครับผม ก็รังโตอยู่นะครับแต่หัวน้ำยังน้อยอยู่นะครับผมเลยรออีกสัก10 กว่าวันนะครับผมมาดูใหม่ นะครับ กลัวขึ้นไปมันไม่คุ้มนะครับผม ก็ มีคุณป้านะครับผมเขาเลี้ยงงัวเขา เนี่ยครับผมไอ้ ล่อแมงกะชอนนะครับ เนี่ยครับ แล้วทีนี้มีผึ้งมาเล่นไฟครับผม เลยมาดูครับผมเผื่อจะอยู่แถวนี้มั่ง นะครับ ลองหาดู <coughs> นะครับ ว่าจะเจอไหม ไปเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับผม ไปครับ เด่นๆเลยครับผมเบลเลอร์เลย นะครับผมมิ้มครับผมผึ้งยังไม่เจอเลยครับผม ใหญ่เลยครับผม นู่นครับผม ไปเดี๋ยวไปดูผึ้งก่อนค่อยมาตีครับ แต่รู้สึกว่าจะบินโฉบผมแล้วล่ะผึ้งแต่จะเจอหรือเปล่า นะครับผมไปครับ โอ้โห เดินจนขาอ่อนแล้วครับผมยังไม่เจอเลย ผมเดินออกไปนู่นนะครับ ไปนู่น แล้วก็อ้อมไปนู่นครับผมแล้วก็ไปที่ว่าไปเจอมิ้มรังใหญ่ นะครับอ้อมไปมานี่ครับผม มานี่ <laughs> เดินไปเรื่อยครับผม อ้อมมาแล้วมาที่ต้นตาลนี่ครับผม โอ้ย ไม่เจอเลยครับผม ไปดูพุ่มนู้นก็ไม่มี นะครับ แล้วก็ยังเหลือนี่ครับผม ชายคลอง นะครับ ถ้าไม่มีชายคลองก็คือว่าไม่เจอนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โหเดินจนขามันเปี้ยแล้วยังไม่เจอผึ้งเลย เขาบอกมาเล่นไฟเนี่ยครับผมที่เขาดักแมงกะชอนเนี่ยครับผมตีลงมาแล้วรังที่เจอนะครับผมโอ้โหดูขวางตะวัน
เอา ใบตองรองเลย เอาใบตองรองเลยเฮ้ยลองที่มือเลยเดี๋ยวจะตัดกิ่งออกก่อน
แต่คงไม่ใช่เกี่ยวกับขวางตะวันครับผม
เดี๋ยวไปจิ้มกันนู้น
หัวคงเดินบ่อยนะครับผมต่อยผมเต็มหัวหมด <laughs> ถึงก็โดดมาฝั่งนี้ นะครับหัวน้ำใหญ่นะครับผม เบลอเลยครับผมน้ำทางนั้นนะครับเนี่ย สุดยอดครับผมรังใหญ่ด้วย ไป
อันนี้คือต้นซาอันนี้คือต้นกอไผ่
นี่ครับผม
อันนี้ผมเจอ
เพิ่งตีมา นะครับอันนี้เจ้าตัวเล็กตีมาเนี่ยกระเป๋าน้ำเบลอเลยนี่ครับผม สวยๆงั้นเลย
ก็
ไปครับผม
เร็วๆตามต่อยเนี่ย
ใหญ่เนาะหนูเนาะ
ใช่
หัวน้ำปิดตาไม่มิดเลยเนาะ
ใช่
นู่นน่ะ โอ้โหหัวน้ำ อ่ะสวัสดีวันที่2ครับผม มากัน3คนนะครับเจ้าตัวโตไม่มาที่ว่าตามผึ้ง แล้วก็เขาให้ตีก็ไม่ได้ตีนะครับผมเอาเก็บไว้ก่อน หัวน้ำไม่ดี อ่ะนี่เจ้าตัวเล็กครับผม
สวัสดีครับ
วันที่2ครับผมเลยมาหามิ้มกันนะครับไปเดี๋ยวขอตีก่อนครับผม ขั้นแรกเราก็เดินใส่เอาควันนำไปก่อนครับผม หดแล้วนะครับ ไปดูกันอยู่ก็ต้นไม้ผุๆครับผม โอ้โห
เมาควันเหรอพ่อ
ดูหัวน้ำครับผม
ไอโย ไอโย พ่อ
เป็นไงครับสวยงามครับผม โอ้โหไปขอตัดครับผมขาตั้งกล้องไม่เอามาอีกแล้ว
เมาควันเหรอ
ไปครับ เสร็จแล้วครับผมดูหัวน้ำเป็นไง ผมบอกใหญ่คือใหญ่นะครับผม ไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม รังนี้น้ำก็ไม่เบาเหมือนกันครับผม รังเล็กแต่น้ำโอ้โห ใหญ่ครับผม หัวน้ำใหญ่ออกปีกสองข้างเลยครับผม นี่ครับผม โอ้โหแสงแจ่มจัดไปเดี๋ยวเอาลงมาดูครับผม เอาลงไปแล้วครับผมถึงก็ฟันลงมา นานเลยครับผมโอ้โหไปเดี๋ยวไปดูกันหัวน้ำใหญ่นะครับรังเล็กแต่หัวน้ำใหญ่
กากพร้าวกากพร้าวอย่าไม่ต้น
หนูถือหมวกพ่อไปด้วย
เห็นกากพร้าวเนี่ย
อ่ะลืม ไปดูรถด้วยนะ ไปเดี๋ยวไปดู ลูกไฟนี่ก็สำคัญนะครับผมถึงฝนตก ก็อย่าประมาทครับผม ต้องดับให้ดี นะครับ
ไม่บินได้
อ่ะเนี่ยครับผมที่เอาลงมา
ใหญ่ไม่ใหญ่
เป็นไงหัวน้ำ สุดยอดรังไม่ใหญ่นะครับ ไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับ เฮ้ยต่อย ต่อยต่อย ดิ่งใส่หัวเลย เอากลับมาบ้านครับผมแฟนเห็นเดินมา จะตีครับผม
กี้ตีไปหลังนี้
เข้ามาต่อยหัวเลย นี่ หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับผม โอ้โหดุครับผม มาจุดควันเลยหนู ควันไปหาแล้วครับผม นี่มันนี่ที่ควันมันอยู่นี่แล้วมาเอาควันมาให้พ่อ ออกมาแล้วครับผมน้ำทั้งนั้นเลยเป็นมิ้มใหม่ครับผมยังไม่หยอดตัว นะครับดูดิ ไปครับผม
อ่ะ
จะกลับเลยจะไปเลยเรา
เดี๋ยวไปดูนู่นต่อเดี๋ยวจะขี่รถตามเธอไป
เดี๋ยวไปดูต่อครับผม หัวน้ำใหญ่ครับผม
น้ำใหญ่แจมแจม ฉันจะไม่จือนะ
ไปครับ กามะพร้าวดับเลยหนู โอ้นิ้วบางหน่อยครับผมเมื่อกี้เพิ่งเห็น ใช้มือถือเอาครับผม <laughs> ไม่ได้เอาไม้เทลฟี่มามันพังหมดแล้วครับผมไปครับ อาจจะตัวเล็กเจอแล้วครับผม นู่นอาจจะเป็นมิ้มตัวผู้ครับผมหัวน้ำใหญ่ด้วย นะครับ นู่นครับผม ไปขอตีครับผม เย็นมากแล้วครับผม4 โมงกว่า วันนี้ตามผึ้งก็มาเจอครับผม ไปครับ อ่ะเป็นมิ้มตัวผู้อย่างที่ผมว่าครับผม นี่ครับผมดูหัวน้ำ ใหญ่ไหมหนู
โอ้ยแจ่มจำหลัดอ่ะ
ไหนลองดูรังด้วยรังแก่หน่อย
ต้องเอาไม้ออก
แจ่มจำหลัดเลยเชียว
มันตีกัน
โหเนี่ยตัวอ่อนตัวผู้ออกมาแล้ว อ่ะไปครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ฝากสับตะไคร้นะครับผม
นี่ นี่ล็อกไม่อยู่แล้ว
ไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
ผมเป็นหนุ่ม